สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ThannThann อยู่ใน map Livetopia อีกเช่นเคย ซึ่งโครงการที่ UI เนี่ย ถ้าจะอัปเดตแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะอัปเดตอะไร อ่ะ เก็บแว่น Google นะคะ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ไปกัน ไปในโรงพยาบาลกันเลย ตรงไปเลยนะคะ นี่เข้ามาเลย
Unknown Institute, where we shelter the unknowing and investigate.
เราเนี่ยเซียนแล้วนะ ทุกคนเซียนเซียนเซียน เมื่อเรามาสองอันนี้ได้นะคะเราก็หยุดรอค่ะ ไม่งั้นต้องรอให้ไฟนะคะ มันไปเองเนาะ เอ๊ะสามอัน เออ ใช่ ต้องรอให้สองอันนี้นะคะ มันไปเองเนาะ ไฟเปิดแล้วนะคะ นี่ ไฟก็จะเปิดหมดอย่างนี้ อ่ะ เขาบอกว่าต้องป้อนแมลงให้ฉันแล้ว ฉันจะให้รางวัลคุณ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ อุ้ย เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ เพื่อที่จะไปเอาหนอนมาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณกบเขาไปฝั่งนู้นเลยนะคะ ส่วนเราก็จะอึ๊บ เออ ใช้โอกาสนี้ จึ้ง จึ๊ก จึ๊ก โอ้ ไม่นะ พี่กบไปก่อนเลยค่ะ มันก็จะเป็นแบบ เมื่อเรากระโดดนะคะ พี่กบเขาก็จะกระโดดไปเนาะฮึบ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 เย้ ตายตอนท้ายเนี่ยนะ รีบไป รีบไป ฮึบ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 เย้ นะคะ เมื่อเราเนี่ยกดไปที่ลูกหนอน พี่หนอนนะคะ ก็จะไปโผล่อีกอันนั้นเราก็เก็บหินมานะคะ แล้ววางไว้ ตึ๊กปิดเลย พี่หนอนจะได้ไม่ต้องมีทางออกนะคะ แล้วก็จะได้เก็บพี่หนอนไปให้พี่ไก่ อุ้ยเก็บพี่หนอนก่อนนะคะ เราก็ปิ้วกระโดดลงมาเลย ก็ให้พี่ไก่เขาได้กล่องของขวัญแล้วนะคะ โอเค เราได้เป็นหมูอุดอุด อุ้ยทำไมหมูหน้าตาอย่างนั้น โอเคค่ะสำหรับนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่เราลืมอะไรนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางนั้นด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตาม Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะ บ๊ายบาย